ตำเมียงครับพี่น้อง เนี่ย ตำแล้วงานสดๆใหม่ๆ แซ่บ บอกให้ อืม อืม แบบนี้ อืม มาเบิ่งวิธีเฮ็ดครับ ขั้นแรก ถ้ามีตะไคร้เอาตะไคร้ใส่จักสองสามอันครับ หั่นให้ละเอียดนะครับผม แล้วก็ หั่นไป แล้วแต่มักผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่หลายครับ ใส่ข่า ข่าเนี่ยเอาข่า บ่อ่อนบ่แก่ครับสิพอดี มันจั่งสิบ่อั่นจั่งสิตำบ่ยากครับตำให้มันละเอียด หั่นหั่นไปเรื่อยครับ มักหลายก็หั่นหลายนะครับ สิเอาหลายปานใด ก็แล้วแต่ ความมักของมัน พริกครับพริกนี่พริก ใส่ลงไป ตำให้ละเอียดครับ แล้วแต่ สิใส่หลายปานใด มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดใส่นี่ลงไปที่เราหั่นไว้นี่ลงไปครับ อ่า แล้วก็เกลี่ยให้มันอันนี้ออกขึ้นจักหน่อยแล้วก็ตำครับ ตำให้ละเอียดผู้ใดมักละเอียดก็ตำคักๆ ผู้ใดบ่มีแข้วก็ตำจนเป็นน้ำพู้นพี่น้อง <laughs> ว่าซั่นละ เอา ตำไปเรื่อยตำพอเราตำไปได้ระยะหนึ่งมันพอใช้ได้แล้วโอ้ยลุกขึ้นยืนก่อนนะ ตำบ่ถนัด อ่า ตำไปเรื่อยครับพี่น้อง เนี่ยพอแล้วแล้วเราก็เอา ใส่บักนาวครับ มักส้มหลายก็ใส่หลาย มักส้มน้อยก็ใส่น้อยครับ อันนี้ คนจน มักส้มหลายๆก็เลยสิสิใส่หลายๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง งานนี้บ่บ่มีชูรสเด้อบ่ได้ใส่ชูรส ผู้ใดกินชูรสก็ใส่ชูรสครับ ผู้ใดกินน้ำตาลใส่น้ำตาล ถ้าคนจนสิใส่แต่ไอ้ บักนาวแล้วก็ น้ำปลาครับเพื่อปรุงรสใส่ละน้ำปลาเราโอ้นี่ดิห่ามึง เอาเอาไปใส่ มักเค็มก็ใส่หลายๆครับมักบ่เค็มก็ใส่น้อย ผู้ใดมักแบบใดก็เอา แล้วแต่มักตามความพอดีของไผซิมเบิ่งบาดนี้ คนเข้ากันครับบาด ตำตำตำยั่วยั่วคนเข้ากันพี่น้อง <laughs> โอ้ยเว้าไปน้ำลายไหลเหยลงอันนี้ห่ามึงจะเป็นโควิดหรือเปล่า เหยลงโคกแล้ว อ่ะ อ่ะอ่ะ สิซิมแล้วบาดนี้ เสร็จแล้วพี่น้อง น่าอร่อยมากๆเลยเทบาดพี่น้องเอ้ย เอา เทลงไปเบิ่งกันนะ น่ะ ว้า น่ากินมากๆ นี่แหละครับ วิธีเฮ็ดครับ เอาแบบบ้านๆเฮ็ดแบบบ้านๆน่ะข่าไปดึงเอาอยู่หลังบ้านครับผม ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ง่ายๆครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ